ไปเที่ยวคราวหน้าลองพกเจ้านี่ไปดูนะ แค่เสียบกับมือถือ แท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์อะก็เอาคลิปขึ้นไปดูบนทีวีในโรงแรมแบบนี้ได้แล้ว ดูไปชาร์จไปได้ด้วย แถมรุ่นนี้ไม่เสียบตัวรับก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เจ้าตัวนี้คือ HDMI แบบไร้สายรุ่นใหม่ครับ คือเขามีเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ จะเป็นตัวส่งกับตัวรับ วิธีการใช้อ่ะเราก็แค่เอาตัวรับมาเสียบ HDMI เสียบสาย USB-C เพื่อเลี้ยงไฟ แล้วเราก็เอาเจ้าหัว Type C ตัวนี้มาเสียบกับมือถือ รอมันเชื่อมแป๊บหนึ่งก็ขึ้นทีวีเรียบร้อยเนี่ย present ผ่านมือถือแบบนี้ คือใช้ Canva Google Slide ได้หมดเลย เขามีปุ่มอยู่ตรงนี้ฮะ เกิดบางทีเราต้องการความเป็นส่วนตัว กดหนึ่งทีมันตัดการเชื่อมต่อชั่วคราวให้ฮะ กดอีกทีก็กลับมา present เหมือนเดิม แล้วยังสามารถกดปุ่มนี้ที่ตัวส่งปรับเป็นแนวตั้งแนวนอนเปลี่ยน layout และเขายังมีรู Type C ตรงนี้ด้วยฮะ ก็ดูไปชาร์จไปได้ด้วย แถมรอบนี้เราดึงเจ้าตัวรับออกก็ยังสามารถจะเชื่อมได้วิธีการไม่ยากเลย วิธีนี้บอกเลยว่ามัน work มากกับการที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต คนที่มีพอร์ต Lightning ก็คือสามารถใช้ได้สบายๆนะ รุ่นนี้ปิดจุดบอดเรื่องความร้อนของรุ่นที่แล้วครับเขาทำรูระบายอากาศตัวนี้มาให้เสร็จเลยเพื่อระบายความร้อนทั้งตัวส่งแล้วก็ตัวรับด้วย แต่ตอนนี้อยากจะบอกให้รู้ก่อนซื้อนิดนึงครับ มันไม่ได้ใช้ได้กับมือถือทุกเครื่อง มันใช้ได้กับมือถือที่ support Alternate Display Port iPhone อ่ะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ Android เนี่ยจะมีบางรุ่นที่มันทำไม่ได้ครับ อาจจะใช้วิธี cast แบบเมื่อกี้ก็ได้ แต่อาจจะไปติดเรื่อง Netflix นิดนึง ปักพิกัดให้ละที่เดิมเลย